การจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมครับอย่างไรให้ชะลอวัยเนี่ยเรามาเริ่มต้นตั้งแต่ทางเข้าบ้านกันเลยดีกว่าอย่างเรื่องแรกคือเรื่องประตูครับอาจารย์โอประตูนี่สำคัญด้วยเหรอครับ
สำคัญค่ะ เพราะว่าในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยก็จะมีส่วนทำให้เราเนี่ยชะลอวัยได้นะคะ โดยลักษณะของประตูเนี่ยมันจะมีหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบานเลื่อนหรือว่าจะเป็นประตูที่มีลูกบิดหรือมีคันโยกนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะ ถ้าเป็นบานเลื่อนเนี่ยเราควรที่จะเลือกในประตูที่มีลักษณะมีแถบนะคะ หรือว่ามีเครื่องหมายที่บอกว่าอันนี้คือเป็นประตูกระจกบานเลื่อน
แบบนี้เลย
นะคะ แบบนี้เลย อันนี้ก็ชัดเจนเลยนะคะว่าจะมีแถบทำให้เราทราบว่าอันนี้คือในส่วนของประตูบ้านนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่จับนะคะ ด้ามจับเวลาเปิดเนี่ยก็ควรที่จะอยู่สูงจากพื้นเนี่ยไม่น้อยกว่า หนึ่ง เมตร แต่ก็ไม่ควรเกิน หนึ่งจุดสอง เมตรนะคะ
ก็ประมาณนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนถ้าเป็นด้านของลูกบิดหรือว่าคันโยกเนี่ย อันนี้ก็ลักษณะในเรื่องของความสูงของลูกบิดคันโยกก็เป็นลักษณะเดียวกันเหมือนกันนะคะ
จริงๆถ้ามีด้ามจับคันโยกก็จะช่วยได้เยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็จะจับได้ง่าย จับได้เหมาะมือนะคะ ไม่เลื่อนหลุดนะคะ
แล้วมันมีวิธีการอย่างไรครับที่เราจะรู้ว่าประตูแบบนี้เนี่ยเหมาะสมกับเราแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาผมว่าไม่รู้หรอกว่าเวลาผมไปเดินตามห้างก็เรียกว่าประตูไหนสวยจริงๆเท่าที่ดูแล้วความสวยมันน่าจะไม่พอ
ใช่ค่ะ มันต้องมีเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็เรื่องของการใช้ประโยชน์ที่ถูกต้องด้วยนะคะ อย่างประตูบานเลื่อนเนี่ย เราจะเห็นเลยว่า ลักษณะของประตูบานเลื่อนที่ดีเนี่ย ในส่วนของธรณีประตูเนี่ย มันไม่ควรที่จะอยู่สูงเกินไปนะคะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราเข้าไปในบ้านแล้วเราไม่ทันระวังเนี่ย เราอาจจะสะดุด
เราสะดุดหกล้มไปเลยได้
ใช่ค่ะ อันนั้นก็จะไม่เกิดความปลอดภัยเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยธรณีประตูก็จะขึ้นมาเล็กน้อยนิดนึงก็เพียงพอแล้วนะคะ
นิดนึง
หรือว่าถ้าถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ย อย่างเช่นในตัวของลักษณะบ้านที่ใช้ประตูที่เป็นพวกคันโยกหรือว่าเป็นลูกบิดเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าบริเวณธรณีประตูเนี่ยเขาจะยกมานิดเดียวหรือบางทีแทบจะไม่มีธรณีประตูเลย อันนั้นก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ทำให้เวลาเราเข้าไปในบ้านเนี่ยไม่เกิดการสะดุดหกล้มนะคะ
อืมแล้วอย่างนอกจากธรณีประตูแล้ววัสดุอย่างอื่นล่ะ สำคัญแค่ไหน
วัสดุอย่างอื่นก็สำคัญอย่างเช่นเราจะเห็นว่าถ้าเป็นกระจกเนี่ยเราอาจจะต้องควรระมัดระวังนิดนึงเนาะเพราะบางทีเนี่ยกระจกเรามันใสเกินไป อาจจะทำให้คนที่ อยู่ในบ้านเนี่ย ลืมหรือว่าแยกไม่ออกว่าเอ๊ะอันนี้ก็คือประตูหรือว่ามันคือบริเวณข้างนอกบ้านโดยที่มีประตูกั้นเราก็จะต้องมีสัญลักษณ์หรือว่ามีเครื่องหมายติดป้ายบอกไว้ว่าอันนี้นะคือประตูหรือว่าอาจจะมีข้อความนะคะเขียนว่าผลักหรือว่าดึงอย่างที่เราเคยเห็นนะคะบางบ้านก็จะติดไว้นะคะเพื่อความปลอดภัย
แต่เดี๋ยวนี้บ้านสมัยใหม่อ่ะผมสังเกตนะว่าเขาทำสีให้กับกระจกด้วยเนาะอย่างเช่นอย่างเงี้ยเราก็รู้แล้วว่าเป็นกระจกเพราะว่าเขามีการทำเหมือนกับสีเขียวบางทีสีเขียวเนี่ยก็ช่วยในการตัดแสงด้วยนะก็คือถนอมสายตาหลายๆอย่างแล้วก็ที่สำคัญก็คือทำให้เรามองเห็นว่าแหละนี่คือประตูกระจก บางทีก็มีสีดำสีฟ้าที่ก็แล้วแต่คนชอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ไอ้ตัวของเอ่อประตูกระจกแล้วจะมีฟิล์มกั้นเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของลดแสงจากภายนอกที่จะสะท้อนเข้าตัวบ้านทำให้ตัวบ้านเนี่ยเย็นขึ้นนะคะ แล้วก็เอ่อไม่เกิดแสงจ้าหรือว่าแสงที่มันสะท้อนเข้ามาเนี่ยรบกวนคนที่อยู่ภายในบ้านด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีเรื่องของการประหยัดพลังงานอีกส่วนหนึ่งด้วยทำให้บ้านเราเย็นมีการเอ่อรับลมหรือว่าเอ่อไม่ได้รับแสงจากภายนอกที่ส่องเข้ามาในตัวบ้านทำให้บ้านเราร้อนอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
โอ้โห ได้ประโยชน์หลายสถานเลย แล้วแต่คนส่วนใหญ่ก็จะมีประเภทที่ยังชอบที่จะใช้พวกประตูไม้ และลักษณะของการที่จะนำประตูไม้มาทำเป็นในบ้านเราเนี่ยมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
อ่าใช่ค่ะ อย่างประตูไม้เนี่ยค่ะส่วนใหญ่เราจะเห็นเลยว่า ลักษณะประตูไม้เนี่ยมันจะมีประตูไม้สองบานเนาะแล้วก็คือไว้สำหรับเปิดเข้าแล้วก็เปิดออกโดยลักษณะอาจจะเป็นลูกบิดบ้างหรือไม่ก็เป็นด้ามจับบ้างอันนี้จะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของเวลาเอ่อมันอาจจะหนักเกินไปสำหรับเด็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะต้อง คำนึงในส่วนของน้ำหนักของเอ่อประตูไม้ที่เรานำมาใช้ด้วยแต่ปัจจุบันที่เคยเห็นที่บ้านนะคะเขาก็จะนำประตูไม้เนี่ยมาแทนประตูกระจกก็มีซึ่งก็จะทำให้บ้านดูดูสวยงามมากขึ้นนะคะนั่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เขาออกแบบมาป้องกันไม่ให้แบบว่าเด็กเปิดประตูไม่ได้หรือว่ามันหนักเกินไปสำหรับเด็กอะไรแบบนี้ค่ะคือให้เป็นประตูไม้แบบเลื่อนอันนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ
และอย่างหนึ่งก็คือต้องไม่มีเสี้ยนเนาะต้องขัดจนเงาเคลือบเรียบร้อยให้ปลอดภัยใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ ใช่ค่ะสำคัญเลยเพราะว่าเสี้ยนไม้เนี่ยมันอันตรายมากเนาะถ้าเราไปอย่างเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราไปเปิดโดยประตูไม้เนี่ยเราก็โดนเสี้ยนเนี่ยเสี้ยนเนี่ยตามมือได้นะคะ
เสี้ยนใช่ไหมฮะ ได้ฮะแล้วคราวนี้อีกอันนึงผมสังเกตบางทีห้องน้ำอ่ะ จะคล้ายๆเหมือนกับเป็นประตูพลาสติกใช่ไหมฮะ
อืม
เพราะพวกนี้ก็คือทำให้น้ำไม่เกาะหรืออะไรแล้วก็ประตูก็ไม่
ไม่ผุ
ไม่ผุไม่พังเร็วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลือกให้เหมาะสมกับสถานที่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวลูกบิดก็สำคัญอย่างเช่นบางทีเราเด็กๆเราไม่รู้หรอกก็คือลูกบิดกลมๆก็ใช้ได้แต่พอเป็นผู้ใหญ่อาจจะต้องมีด้ามจับนิดนึงเพื่อให้กดแล้วก็เปิดได้
ค่ะ ใช่ค่ะเพื่อให้กระชับมือนะคะเพราะว่าพอเราจับปุ๊บเนี่ยมันกระชับมือมากกว่าลูกบิดที่มีลักษณะเป็นกลมนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือแค่เรื่องประตูนะครับในตอนหน้ายังมีเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับการจัดสภาพแวดล้อมภายในบ้านเราให้ชะลอวัยด้วยครับ